สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ อยู่ด้านหลังก็มีต้นหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรนะหญ้าคาเนาะ ก็มาเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาปลูกป่ายุค 5G เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาต มาคุยนอกเรื่องนะครับ ที่มาเกี่ยวกับป่านะครับ แต่ ก็เกี่ยวกับยุค 5G จริงๆก็ยุค 4G ยุค 3G ที่ในอดีตนะครับ คือระบบการจัดเก็บข้อมูลสมัยก่อนเขาจัดเก็บแบบ Centralized เนาะเก็บใส่ในเซิร์ฟเวอร์ไว้ เอาไปมาปั๊บพอเก็บในเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลมันพูดง่ายๆมันมีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีถูกแฮ็กครับ คนมันก็ดื้อเนาะ เอาข้อมูลไปใส่ไว้มันก็ยังจะไปเปลี่ยนแปลงตัวสำคัญคือไอ้พวกนักโปรแกรมเมอร์ที่สามารถที่แก้ไขข้อมูลได้ แต่มันก็มีระบบหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบบล็อกเชน ระบบบล็อกเชนเนี่ย ต่อไปอนาคตบางคนเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องรู้เลย เหมือนเด็กสมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าไอ้ระบบ Android เป็นยังไง แต่มันรู้ว่ามันเปิด YouTube ยังไง มันรู้แค่นั้นแหละแต่เบื้องหลังของระบบทุกอย่างเนี่ยคือ Android เป็นระบบการจัดการนะครับ เพียงแค่ไปจิ้มตรงนี้ปั๊บแล้วก็มีเพลงเต้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ นี่คือ ระบบเบื้องหลังมันนะคือระบบปฏิบัติการ Android ที่เอาแอปทุกตัวไปใส่ไว้ในระบบปฏิบัติการ แล้วระบบนั้นมันก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือโดยที่เด็กยังไม่รู้เลยครับ นั่นคือระบบปฏิบัติการ Android ก็เหมือนกับบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนคือเป็นระบบอยู่เบื้องหลังนะครับ ที่ สามารถในการจัดเก็บข้อมูลคือเอาข้อมูลเข้าไปใส่เข้าไปในนั้น แล้วแม้แต่แอดมินหรือคือไม่มีแอดมินพูดง่ายๆคือข้อมูลมันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วมันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับบล็อกเชนเป็นข้อมูลที่โปร่งใสเป็นลักษณะของ Decentralized หมายความว่าไม่มีจุดศูนย์หมายความว่าข้อมูลมันจะถูกกระจายไปทุกๆที่เก็บทุก ๆ ที่นะครับ ซึ่งปัจจุบันหรือเมื่อก่อนเนี้ยมันจัดเก็บคือจะจัดเก็บไว้ที่ศูนย์หรือ center ไม่ว่าเราจะทำแอปพลิเคชันอะไรหรือเราจะเล่นโปรแกรมอะไร คือจะต้องมีเจ้าของศูนย์หรือเจ้าของ Data ที่เราใส่เข้าไป เหมือนเราเล่น LINE นะครับ เล่น LINE ก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ของ LINE ก็เรียกเซิร์ฟเวอร์ซึ่งข้อมูลมันจะวิ่งเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์พอพูดง่ายเราคุยอะไรกันเนี่ย ถ้าเกิดว่า เจ้าของสามารถดักได้เลย หมายถึงว่าดักเห็นข้อมูลนะถ้าเกิดเขาอยากจะเจาะนะอยากจะเจาะเข้าไปในข้อมูลนั้นนะเขาก็เห็นแล้วเขาไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าเกิดเขาอยากจะแก้ พูดง่ายว่ามันมี center เหมือนมือถือที่เราใช้กันเนี่ย เวลาเราโทรปั๊บมันต้องวิ่งไปที่เสาก่อนแทนที่เราอยู่ใกล้ๆกันในขณะนั่งอยู่ใกล้ๆกันนะมือถือสองเครื่องที่ติดกันเนี่ยมันไม่ใช่เชื่อมต่อหากันโดยตรงนะเวลาเราโทรหากันนะ มันจะวิ่งเข้าไปที่เสาก่อนก็เรียกวิ่งไปที่ center center จึงจะยิงกระจายมาหาอีกเครื่องหนึ่งเวลาโทรหากันนะสมมติขนาดเครื่องมันอยู่ใกล้กันนะนั่งอยู่ติดกันเลยเนี่ยเวลาโทรหากันแทนที่เอ๊ะเมื่อมันอยู่ใกล้กันแล้วทำไม คุณก็คุยกันเลยดิสองเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งไปที่เสา นี่ครับนี่คือระบบบล็อกเชนมันเป็นอย่างเงี้ยระบบบล็อกเชนคือคุณไม่ต้องวิ่งไปที่เสา มันไม่มี center สองเครื่องสามารถที่จะคุยกันโดยตรงได้เลย แล้วทุกคนรับทราบเหมือนกันหมดทั้งหมดแล้วแก้ไขข้อมูลนั้นไม่ได้นี่คือระบบบล็อกเชนครับคือจุดข้อที่1คือมันแก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับ ข้อที่2คือมันมีความโปร่งใส มันโปร่งใสทำไมถึงโปร่งใสก็เพราะว่า ข้อมูลมันถูกกระจายไปเก็บไว้ทุกๆที่ ไม่ว่าจะคุยอะไรกันนะครับ เรารู้เป็นรหัสของคอมพิวเตอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันเราเก็บเนี่ยรู้ว่าสองคนนี้คุยกันละแต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน นอกจากสองคนนี้จะมาเปิดเผยว่าได้คุยอะไรกันไว้นะครับ ซึ่งสองคนนี้จะเป็นผู้ที่กำหนดก็เรียก private key นะครับ private key คือคีย์ส่วนตัว ที่เปิดจะให้คนอื่นรับทราบได้นะครับ มันมี private key กับ public key public key นี่คือเป็นคีย์สาธารณะ คือทุกคนเห็นว่าสองคนนี้คุยกัน แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ นี่คือมันจะมีคีย์สองคีย์นี่คือระบบบล็อกเชนที่เขาเข้ามาจัดการนะครับ ข้อที่1คือพูดง่ายว่ามันไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ข้อ2มันโปร่งใส ข้อ3คือมันจะมีลักษณะของ ข้อมูลที่เข้าไปอยู่ในระบบบล็อกเชนต้องมีการตรวจสอบร่วมกัน มันต้องมีมติมีเอกฉันท์ร่วมกันก็เรียก consensus นะครับ consensus ที่ใช้ในการตรวจสอบร่วมกัน ข้อสุดท้ายอ่ะพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะเวลามันจะหมดผมจะพูดแค่4นาทีต่อครั้งนะครับ สุดท้ายคือ มันมีความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะว่ามันไม่มีแอดมินแอดมิน คือโปรแกรมเมอร์ก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลตรงนั้นได้เลย มันจึงมีความน่าเชื่อถือและมีความไว้วางใจนะครับ ซึ่งเป็นระบบหลังบ้านที่เอามาใช้พัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องไม่ต้องรู้เลยในอนาคตนะครับ ต่อไประบบคอมพิวเตอร์จะมีความน่าเชื่อถือเรื่อง fake news จะไม่มีแล้ว เพราะมันจะเป็นเรื่องของความโปร่งใสทั้งหมดและความไว้เนื้อเชื่อใจทั้งหมดในระบบที่เอามี run ไว้บนบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนจะเอามาพัฒนาอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เวลาหมดแล้วครับ